หลุม16พา5ครับ565หลาตีข้ามน้ำทวนลมครับ นิด ดูว่าจะบุกทำคะแนนได้หรือเปล่า เล็งไปตรงๆเลยครับตีข้ามน้ำ โอเค แฟร์เวย์ มา หลุม16ช็อต2ครับเหลือประมาณ261หลาบุกเลยครับ บุกด้วยหัวไม้3เลย โอ้ เข้าธงเข้าธงลงเร็วลงเร็ว โอเคออน มาดูพัตอีเกิลครับ2ออนเหลือระยะพัตประมาณ11หลา พัตทางขึ้น ลายซ้าย โอ้ย โอ้
ให้ทีมผม
โอ้ย